วัยก็เต้นได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นานแล้วไม่ได้เจอพี่เลยนะคะ วันนี้สวยจังเลย จะไปไหนคะวันนี้จะไปไหนคะ
นี่ เรามารวมกันนะคะ เพื่อ อาจารย์วันชัยของเรานะคะ จะได้กำลังใจถึงท่าน
แล้วจัดที่ไหนคะที่ไหนคะ
พาเลท
ที่โรงแรมนนทบุรีพาเลทนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะคะแล้วน้องๆก็สวยกันทุกคนอยากทราบว่า คุณพี่นี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ 19 ปีครบร้อย อ๋อ9 ปีอ๋อ10เท่าไหร่คะ19 ปี 19 ปีครบร้อยแล้วพี่ล่ะคะกี่ปีคะ
อย่านับดีกว่ามั้ง
19 ปีครบร้อยนะคะเก่ง
9 ปีค่ะ9 ปี
น่ารักมากแล้วน้องๆนะคะกี่ปีครบร้อยคะ27แล้วพี่นะคะ21 ปีครบร้อยน้องสุดท้อง30 ปีครบร้อยวันนี้เราจะมา เต้นจังหวะอะไรคะให้อาจารย์
ตัวเองนะคะตัวเอง
อ๋อตัวเองนะคะยังอ้ออยู่นะคะ23 ปีค่ะ ร้อยนะคะ
จะหมดเวลาเดี๋ยวจะหมดเวลา
<laughs>
ขอเสียงปรบมือให้ทีมสูงวัยก็เต้นได้ค่ะ ถอยหลังไปถ่ายรูปหน่อยถ่ายถอยหลังนะคะ
ทีมพันปีสาวพันปี
ตกลงเมื่อกี้บอก10 ปีครบร้อยอาจารย์บอกว่า9 ปีแค่นั้นนะจ๊ะ9 ปีนะคะ ครูจะบอกว่า line dance ของอาจารย์วันชัยอ่ะกี่ปีก็เต้นได้นะคะ เราเอาตามเท่าที่วัยเราเหมาะสมนะคะ เป็นการฝึกการทรงตัวเนาะการสร้างกล้ามเนื้อนะคะ อ้าวเราใกล้จะหมดแล้วนะ เหลืออีกแค่2ทีมเท่านั้นนะคะ2ทีมเท่านั้น